วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วที่เจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูลงไปค้นหาร่างของน้าและป้า ซึ่งถูกหลานฆาตกรรมแล้วทิ้งบ่อน้ำบาดาล ล่าสุดพบเพียงชิ้นส่วนข้อเท้าค่ะ ความคืบหน้าคดีที่หลานชายอายุ 28 ปี ก่อเหตุฆาตกรรมน้าอายุ 62 ปี และป้าอายุ 64 ปี สองพี่น้องอดีตครูเกษียณก่อนนำร่างไปโยนทิ้งบ่อบาดาลร้างในสวนป่า ริมถนนสาธารณะตำบลและอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี มีการประสานทีมกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าช่วยค้นหาร่างผู้เสียชีวิตต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 จากลักษณะบ่อน้ำที่มีความลึกและเป็นพื้นที่อับอากาศ และการที่มีผู้เสียชีวิตถูกทิ้งลงในบ่อมาหลายวันทำให้เป็นอุปสรรคในการค้นหา ช่วง 2 วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ร่างขึ้นมาได้ 1 คนล่าสุดวันนี้ได้รับสัญญาณเพิ่มจากชุดที่ลงไปค้นหาว่าเจอชิ้นส่วนข้อเท้าของผู้เสียชีวิตและกำลังเร่งขุดเพื่อนำขึ้นมาค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ